สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ว่าหันนะครับจะเป็นพิธีการเคลื่อน เคลื่อนย้ายนะครับร่างของแม่เอไปอยู่ใน ช่อง เมรุนะครับเพื่อที่จะรอ ฌาปนกิจในตอนเย็นนะครับแล้วก็เฮาก็สิมาถ่าพิธีการทาง นี้นะครับพี่น้องครับ บ่ได้สามารถถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้นะเพราะว่า เราตอนเรายกร่างเรา ให้เกียรติแม่เอนะครับก็เลย บ่ได้ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ซอยยกร่างแม่เอไป จุดฌาปนกิจนะครับ เราจะทางวัดจะฌาปนกิจประมาณสี่โมงครึ่งครับพี่น้องครับประมาณหก สิบหกนาฬิกา ครับ
ไปเคลียร์โต๊ะอันอยู่ศาลาซอยแหน่
โอเคครับ ขอขอแรงผู้ชายจะสักสี่ถึงห้าคนครับไปยกโต๊ะช่วยแม่ปีหน่อยครับ พี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อซอยแม่ยกยกโต๊ะจะเข้าเดี๋ยวค่อยมาบอกกันพี่น้องครับ โอเคครับ โอ้ยพี่น้อง มาว่ากันต่อครับพี่น้องว่าหันเคลียร์โต๊ะ บ่สามารถถ่ายพี่น้องเบิ่งได้ขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้องเพราะว่า
ใช่บ่ได้ อยู่นี่บ่คือบ้านเฮาเลย
พิธี มันบ่คือกัน
แม่น
พิธีการบ่คือกันเฮาก็ทำตามพิธีเพิ่น นะเพราะว่าตอนนี้คือเฮาเคลื่อนย้ายร่างแม่เอไปที่
บ้านอีกหลังแล้ว
บ้านอีกหลังแล้วนะครับแต่ตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่ทำพิธีพอฮอดเวลาแม่น
แต่ก็เฮ็ดพิธีคือเก่า
พอทำพิธีเหมือนเดิม แล้วก็พอถึงเวลาก็จะถึงจะไปฌาปนกิจ
เด็ก แม่นแม่นครับ
ที่เอ่อจุดที่ฌาปนกิจนะครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นโยงสายสิญจน์ไปแล้วล่ะ
แม่นโยงไว้แล้ว
อืมเพิ่นได้แบบสำเร็จรูปไปแล้ว
อาดยกใครแน่แม่แม่บ่หนัก
แม่บ่หนัก
แม่บ่หนักยกสบาย
แม่นยกยกสบาย
แม่นยกสบาย
ว่าสิบ่ให้พี่น้องเอ้ย
<laughs> ทั้งยกไปนำน้ำตาก็ไหลไปนำ
เพิ่นบ่ให้เปิดเห็นหน้าแต่ว่า หน้าเพิ่น แทรกออกมาในอันนั้นแหม
เห็นอยู่ก็
เห็นอันแทรกมันอัน
ถุงซีน
ถุงซีนโอ้ข้อยเห็นแล้วข้อยอดข้อยอดให้บ่ได้เลย
พี่น้องเพราะเพราะ
แต่ก็เห็นบ่ชัด
แม่แม่เพิ่นไม่สบายเนาะทางโรงพยาบาลเพิ่นก็สิกัน
แม่นกัน
กันซีนมา
แม่นครับกันซีน
ฟิวเอ่อพี่น้องเห็นก็เห็นโควิดบ่นั่นล่ะ สูงเดียวกัน
คือ ตัวที่แม่เป็นน่ะเป็นโรควัณโรค
แม่นแม่นมันติดต่อเป็นโรคติดต่อ
วัณโรค แม่นโรคติดต่อก็เลยไม่อันนี้
ก็เลย อันตรายเนาะเพิ่นก็เซฟเซฟ
อันตรายเพิ่นก็ save
นี่เฮาก็ต้อง
เราต้องใส่แมสตลอด
แม่นแต่นี่ออกมาจากอันนี้แล้วก็เลย แต่ผมก็ยังใส่แมสตลอดครับเพราะว่า
เฮ้ย
อันนี้ ไปซอยอันนี้ไปยกโต๊ะครับพี่น้องซอยกันยกโต๊ะ จะได้รอทำพิธีช่วงบ่ายต่อนะครับ ลงมาทำให้เต็มที่แล้วครับแม่วันนี้ วันของแม่ อะไรต่อไม่เอ่ย น่าจะรออย่างเดียว
ปวดแล้วนี่ไงปวดแล้ว
ไม่กวด ไม่กวดผมให้เพิ่นเก็บไว้เพิ่นเก็บไว้ใส่นอ เดี๋ยวเดี๋ยว หาไม่กวดก่อนพี่น้อง อันนี้ไง โอ้ครับ พลักพลานห้อง ประกวด ทำความสะอาด
เจ้าขึ้นข้างบนแหน่ข่อยขึ้นบ่กล้าขึ้นแหมข่อยเป็นผู้หญิง
อืม
ข่อยสิไปยกพัดลมมาให้เจ้าเลี้ยง
อ๋อโอเค เลี้ยงยาวเลยใช่ไหม ถึงถึงนี่ใช่ไหม
พัดลมอย่างเดียวลูก
อ๋อ
ไว้ตรงนี้
ถึงไหนอะแม่ถึงตรงนี้
ห้ามเกินเส้นนี้
โอเคครับ โอ้ มีแต่คนรักแม่ด้วยนี่ นี่ แม่แก้มของ อืมพี่น้อง พัดลมก็แห้ง <laughs> ตะกวาดหนีพัดลม ไม่ใช่ เรียบร้อยพี่น้องย้ายโต๊ะมานั่งออกมาไว้ข้างนอกแล้วครับ บรรยากาศช่วงนี้ รอ รอพิธีการครับ จัดสถานที่รอพิธีการเสร็จเรียบร้อย เตรียม พี่น้องเฮา ครอบครัวสาวน้อยเฮาก็มาซอย เต็มที่มื้อนี้เต็มที่ ตั้งใจมาช่วยเลยนะครับแม่นี่ตั้งใจมาเลย ขานี่ไปเก็บไหนนี่ แม่ขาเนี่ยไปเก็บไหนครับ อันนี้เก็บเลยไหมแม่
ตอนนั้นเดี๋ยวให้ท่านนายก ท่านนายก
แม่แดงขาพวกนี้เก็บไหนครับ
นี้ ครับครับครับ
เก็บศาลานู้นเลยใช่ไหมโอเค
อ่า
ฝั่งนั้นให้นายกใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้ไม่ต้องเก็บของเขา
ฝั่งนั้นให้นายกใช่ไหม
แม่ขอสองอันเนี้ย
โอเคพี่น้อง
เดี๋ยวขึ้นไปไว้วางไว้หลังพัดลม ของนายกกับสส
อ๋อ สาม
ไปตั้งไว้หลังพัดลม
สีสีฟ้าสองสองขาเลยใช่ไหมครับ
สองอันนี้อ่าตอนนั้นเดี๋ยวให้ให้แบงค์แฝงให้
โอเคครับเดี๋ยวเคลียร์ขาก่อน โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาต เคลียร์ขาพวงหลีดก่อน จัดเรียงให้เป็นระเบียบครับพี่น้องครับเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนติดตามครับพี่น้องครับ โอ้ย อะไรครับผมให้มันแล้วกัน พอกันใหม่คลิปพี่น้องสวัสดีครับ